สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็มาขนฟางครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราขนฟางยังไม่เสร็จเลยครับ นี่ วันนี้ยัดแบบเบาๆ 70 โค่นนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง เข้าสู่ฤดูการขนฟาง เตรียมไว้ให้วัวนะครับ วันนี้จัดเบาๆ รอบแรก ตรงนี้จะได้อยู่ประมาณ 40 ก้อน เหลืออีกหนึ่งเที่ยวนะครับ จัดแบบเบาๆ 40 โค่นนะครับ 42 โค่น เต็มคันรถ ทางขึ้นก็จะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนทางขึ้น นี่ ดีวัว วัวยืนมองเลยนะครับทุกคน จะขนฟางของข้าไปไหน เห็นไหมครับ ไปครับ แหม เปิดแอร์เย็นๆ ฉ่ำๆ ไปครับทุกคน ไปเลยครับ ทางขึ้นก็จะยากนิดนึง เพราะว่าเป็นทางทุ่งนา มาเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาสิขึ้นได้บ่ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ประตูไม่แน่น ประตูไม่แน่น โอเค ไปครับ ใส่เกียร์ 1 ไปเลยครับ ทางแคบนะครับ ตรงนี้ทางแคบ เราจะขึ้นได้ไหม โอ้ หน้าลอย หน้าลอย โอ้ ทางตัวนี้ ยากนิดนึง โอ้ ทางก็จะยากนิดนึงนะครับทุกคน ไป โอ้ เจ้าคุณปู่ หน้าลอยเลยครับ หน้าลอย โอ้ ไปครับ คุณย่า คุณแม่ ยายมาขนกับยาย มาขนกับแม่ เมื่อยบ่ยาย
ฮะ
เมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อย
เมื่อย ยายบอกว่าเมื่อย ไป
ได้เขียดสองโต นี่เด้ เขียดกับบ่วงเขา
ได้เขียดกับเขาพร้อม
เขียดสองโต
โอ้
ไล่คุบเอา ปล่อยเด้
42 ยานบ่วิดเด้ยาย
ฮะ
ทางมันแคบมั้งนี่ มันบ่วิดง่ามไม้ โอ้ ลุยป่าอ้อย ยายส่อง
ส่อง ส่องกล้วยแค่นี้
ส่องหาหมากกล้วยเขาเลย โอ้ โอ้ โยกเยก โยกเยก
เทียงไปซะ
จักแล้ว รถมาบ่แม่
บ่
ไป ขับรถต่อ